ผมมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทำเมนูกินเล่นอร่อยๆให้กับเด็กๆนะครับ มาที่เมนูแรกก็คือตำแตงกวาบนดอยนะครับสำหรับเมนูนี้เราตำแบบตามใจชอบเลยนะครับ อยากใส่อะไรลงไปก็ใส่ครับทุกคน ผ่านไปสักพักเราก็ได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ครับ มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ เมนูแรกของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่เมนูที่สองครับทุกคนสำหรับเมนูที่สองเราจะเอากุ้งแห้งที่สุกแล้วมาทอดนะครับ เพื่อความสะดวกสบายรวดเร็วนะครับ เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันของซิมพลัสซึ่งตัวนี้จะบอกว่าใช้ง่ายมากครับเผื่อมีคนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดให้นะครับ และตอนนี้เมนูที่ สอง ก็ได้มาแล้วนะครับ ทุกคนนี่ครับ กุ้งแห้งทอดไร้น้ำมันครับ แค่นี้ยังไม่พอนะครับ เราจะมาต่อกันที่ขนมหม่าล่ากันนะครับ ทุกคนอันนี้นะครับผมอยากจะทอดเพื่อเพิ่มความกรอบเด็กๆจะได้ชอบครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทำไว้ก็เสร็จแล้วครับ และตอนนี้นะครับขนมหม่าล่าก็ได้แล้วครับ ทุกคนดูครับหน้าตาน่ากินมากๆเลยครับ มาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือสุดยอดเลยครับ ทุกคนดูครับความกรอบความอร่อยนะครับ ชอบมากๆเลยครับ เด็กๆก็ชอบเหมือนกันนะครับ กินไปกินมายังไม่อิ่มนะครับ เลยมาต่อที่ไส้กรอบทอดครับ วันนี้ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันของ C Plus คือรวดเร็วทันใจมากๆครับ แถมประหยัดเวลาอีกด้วยครับ นอกจากนี้เขามีรับประกัน หนึ่ง ปีที่สำคัญ C Plus ถ้าพังไม่ต้องรอส่งซ่อมเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยครับ